ช่วงรถดีรถเด่นสนับสนุนโดย B-Quick เต็มที่เพื่อรถเต็มร้อยเพื่อคุณ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับเสี่ยหมู
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เนี่ยต้องบอกว่าพามาดูฝั่งรถยุโรปบ้าง
ฮะอย่างที่อาจารย์ให้การบ้านผมให้แล้วว่าเฮ้ย ไปหามาหน่อย ไปหารถ ที่ เป็นรถในฝันของหนุ่มๆรุ่นเราหน่อย
ผมว่า ชัดเจนที่สุ
ฮะ
ดเลยคือ Porsche
จริง
ใช่ป่ะ
ใช่
Porsche เนี่ยถ้าคนที่ไม่สังเกตจะบอกว่า มันเป็นรถที่ไม่เคยมีอะไรเปลี่ยนเลย
อืม
ไฟเหมือนเดิมหน้าเหมือนเดิมคือแทบไม่เปลี่ยนเลยนะ
อืม อือฮึ จริง
แต่จริงๆแล้วต้องบอกว่าคุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าณจนถึงปัจจุบันเนี่ย ถ้าในรหัส
ครับ
911 Porsche เนี่ยมี7รุ่นแล้วนะ7 เจนแล้วนะ
โอ้แล้วเจ็ดเจนนี้เป็นคือ911ทั้งหมดเลยไหม
คือผมเอาตั้งแต่แบบว่าต้นตระกูลเขาก่อนไหม
อ่าฮะ
ต้นตระกูลเนี่ยถ้าใครนึกไม่ออกลองไป search หาดู Porsche 356 ครับ
อืม
356 คันนี้จัดว่าเป็น top รถคลาสสิก
อือฮึ
ถ้าอยากดูคันจริงๆผมเข้าใจว่ามีอยู่1คันที่บนชั้น2ของศูนย์ AAS วิภาวดีรังสิตเพราะบนนั้นก็เป็นส่วนของคลาสสิก356คันนั้นมีจอดอยู่แอบกระซิบว่า
อือฮึ อืม
มี8หลักอ่ะ
โอ้โห
เคยมีคนขอซื้อระดับ8หลักอ่ะผมทราบมาอย่างนี้แล้วกัน
อ่าฮะ
แต่เจ้าของบอกยังไม่ขายเพราะว่า อย่างที่เราเคยคุยกัน
ฮะ
จำนวนมันน้อย
ใช่ครับ
แล้วหาสมบูรณ์หาแจ๋วๆเนี่ยมันยาก
โอ้ไม่ได้แล้ว
นะเป็นต้นตระกูลคือพอเป็น356ปุ๊บเนี่ย พอตั้งแต่ปี19ประมาณ63นะครับ Porsche ก็เลยต่อยอด
อือฮึ
เริ่ม911รุ่นแรกของ911เนี่ยเขาเรียกพัฒนาตัวถังรุ่นนั้นว่าในรหัส 901นะครับ
อือฮึ อือฮึ อื ม
คีย์หลักๆเลยก็คือว่าเป็นรถที่ใช้เครื่อง6สูบเรียง
อืม
6สูบเรียง
อืม
แล้วก็มีตอนนั้นโอ้โหต้องบอกเร็วนะทำความเร็วได้ระดับ100กว่าเกือบ200กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย
อืม
ต้องบอกว่าไม่ธรรมดา
ใช่ครับโอ้ในยุคปีนั้นนะ
นะ
โอ้เร็วถือว่าเร็วมาก
อันนี้ผมไม่เคยเห็นรุ่นนี้ผมบอกเลยไม่เห็น356ผมเคยเห็นแต่ว่า901นี่ไม่เคยเห็น
ฮะ อือฮึ
พอถัดมาเป็นเจนที่ 2เจนที่2นี่ก็มีการพัฒนาต่อยอดขึ้นมาอีกนะครับแต่ว่าก็เรียกว่ายังใช้จุดเด่นยังเป็นเครื่อง6สูบเรียงอยู่
ครับ อือฮึ
แล้วก็เน้นแรงม้าให้ขยับขึ้นมานะครับเพิ่มเติมเรื่องแรงม้าแรงบิดขึ้นมาเอา
อือฮึ
feeling ขึ้นมา
อือฮึ
พอเข้ามา gen ที่3เนี่ย gen ที่3นี่จะอยู่มาตั้งแต่ช่วงปี89อันนี้เขาจะเรียกรหัสตัวถังว่า964นี่ซึ่งคันนี้
อือฮึ อืม นี่แหละอ๋อ
ความน่าสนใจของ 964 นี่คือ เป็น gen ที่ Porsche เริ่ม ต้องบอกว่าเปลี่ยน 85%
ครับ
ถ้าเทียบกับ gen 1 gen 2เนี่ยเปลี่ยนไปประมาณ 85% key หลักๆเลยคือ
อือฮึ อือฮึ
ABS ครับ
อ
คือระ
ื
บบ
ม
High Technology เริ่มมาแล้ว
ครับ
เริ่มมี ABS ครับ เริ่มมีระบบขับ 4 ครับ
อืม
แล้วก็ถ้าผมจำไม่ผิด รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่เริ่มมีตัวเปิดประทุน เริ่มมีตัวที่เป็น
อือฮึ
Targa แล้ว
อ๋อใช่ใช่มีบริทาก้าด้วย
เริ่มมีเป็น Targa แล้ว
ครับ
แล้วก็บ้านเราเนี่ยจะเริ่มคุ้นตารุ่นนี้มากขึ้น
อือฮึ
นะครับ มีโอกาสได้เห็นมากขึ้น ก็เอาคร่าวๆรุ่นนี้เนี่ยณปัจจุบันเนี่ย คุณว่าประมาณเท่าไหร่อะมือสอง
มี6 ล้านซื้อได้ไหม
เฮ้ยแม่นจริงแม่นจริง
ฮะ จริงเหรอ
จริง ราคาเนี่ยมือสองนี่อยู่ประมาณ 5-6 ล้าน พอหมดจาก 964 เนี่ย มันก็จะเป็นรุ่นยอดฮิตละ
อือฮึ
เจนถัดมานี่เป็นรุ่นยอดฮิตละ
อือฮึเป็นรุ่น love เลยอันเนี้ย
Bad Boy
ใช่
993
ใช่
โอ้รุ่นนี้ก็โด่งดังมาก ทีนี้พอขยับมาเป็น gen ที่ 3 นะครับ
ครับ
จาก 356 มาเป็น 901 มาเป็น 930 พอเข้า
อือฮึ
gen ที่ 3 เนี่ย รหัสตัวถังเป็น 964 964 คือกันที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะครับ
964
ก็จะคุ้นตาหน่อยนะครับ แต่ว่ามันมีรุ่นย่อยในตัว 911 เนี่ย มี 911 พวก Carrera 911 Turbo อย่างเงี้ย
อืมอืม
ถ้าเราคุ้นหน่อยก็คือตัวเทอร์โบที่อยู่ในหนัง Bad Boy
ครับ
พวกนั้นก็ต้องบอกว่าคุ้นตาที่สุดแล้ว
อือฮึ
แล้วก็ขยับมาพอ gen ที่ 4 ก็มาเป็น 993 นะครับเฮ้ยต้องบอกว่ารุ่นนี้ก็จะเริ่มต้นมีหลังคาเปิดได้นะ
อืมครับ
มีตัว Targa นะ
อ๋อไอ้ทาก้านี่คือที่ต้องมีเสากลางใช่ไหม
เออ ใช่
ฮะ
คือมันแปลกอย่างนี้ รถยี่ห้ออื่นเนี่ยปกติจะเปิดแบบเปิดประทุน
ครับ
cabriolet
ครับ
แต่ Porsche เนี่ยเขาทำ Targa คือเปิ
อือฮึ
ดท่อนเนี้ย เปิดแค่ท่อนหลังคาเนี่ยนะแล้วก็มีเสาคาไว้
อ่า เออ ฮะ
ถ้าจะเป็นเปิดประทุนเลยคุณก็ต้องไปเป็นพวก Boxster
อืมอืม
อย่างนั้นเนี่ยเป็นพวก Mid Engine Boxster อันนั้นถึงเปิดประทุนได้
อืม อืม
นะครับ แล้วก็ไล่มาก็จะเป็น 996 แล้ว
อืม
996 มี 997 ยุค 997 เนี่ย ต้องบอกว่าผมว่าถ้าให้ผมเลือกนะ มันจะเป็นยุค 964 กับ 997
อืม
เป็นยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงเยอะที่สุด พอยุค 964 เนี่ยจะเริ่มมีระบบพวก ABS
อืม
มีระบบพวก
อืม
ขับระบบขับเคลื่อน4ล้อทำหลังคาเปิดได้เป็น
อืม
Targa
อ่าฮะ
เพิ่มแรงม้า แต่ว่าเครื่องก็ยังเป็นแบบว่าเป็นเครื่อง
ฮะ อืม อู้แต่ผม
แฟลตอยู่นะ
ศึกษาอยู่อย่างหนึ่งเห็นชาวปอร์เช่นี่เขาชอบ สิ่งที่เป็นเสน่ห์ของปอร์เช่คือมันระบายความร้อนด้วยอากาศ
อ่าใช่ใช่
รู้สึกจะ993นี่เป็น gen สุดท้ายนะ
ใช่
ที่ระบายความร้อนด้วยอากาศ
แต่ว่าก็อันนี้ต้องบอกว่าแล้วแต่ชอบนะ บางคนที่เขาไม่ชอบเขาบอกว่าโอ้โหมันไม่ถึงมันบางทีระบายไม่ดีความร้อนมันสะสมอะไร
ฮะ อ่า
แต่ว่าอย่างหมูว่าคือมันเป็นเสน่ห์ของมัน
อ่า ครับ ใช่อย่างผมอะผมชอบเวลาขับรถผมชอบ ความรู้สึกใน vibration ของแต่ละยี่ห้อ
ให้มันแบบ
อ่า
enjoy ไปกับรถนะซึมซับไปกับรถ
ใช่ฮะ ใช่
นะก็
ซึ่งพอมันเป็นระบบระบายด้วยน้ำแล้วเนี่ยทุกอย่างมันจะเดินเรียบ
อืม
บางทีเสน่ห์ของ vibration บางอย่างมันหายไป
เอ
อ่า
อ ก็อันนี้บอกว่าคนชอบขับ
ครับ
ชอบขับจริงคือบางคนเนี่ยทำมาเพื่อจอดดูนั่งจิบกาแฟโหมีความสุขแล้ว
อ่า อ่าฮะ
แต่อย่างนี้ชอบแบบได้ลงไปสัมผัส feeling มันด้วย
ครับ
สนุกกับมันด้วยนะครับก็มาจนถึงรุ่นที่
ใช่
peak สุดขายดีสุดเนี่ยผมว่าเป็น 997 เพราะ 997 เนี่ยถือว่าเป็น
อืม
gen ที่ค่อนข้างแบบ เต็มเหนียวอ่ะ
อือฮึ
ของโมเดล 911
อือฮึ
เพราะว่าแรงม้า 300 กว่าม้า เรื่องของน้ำหนักเบาลงเรื่องเทคโนโลยีอะไรใส่คือ
อือฮึ อืม
เป็นปอร์เช่ที่ขับง่ายผมพูดอย่างนี้
อือฮึ
เป็นปอร์เช่ที่ขับง่ายใช้งานในชีวิตประจำวันยิ่งง่ายใหญ่เลย
ครับ
มีระบบทุกอย่างเข้ามาช่วยไปหมด
อืมอือฮึ
นะครับแต่ว่า ถ้าผมจำไม่ผิดในตัว Porsche Classic เนี่ย ตอนนี้ถ้าอยู่ในซีรีส์ที่เรียกว่าเป็นรถคลาสสิกของ Porsche ได้แล้วเนี่ย มันต้องมีนับถอยหลังไปประมาณสัก 20 ปี
อือฮึ
เพราะนั้นเนี่ยในตัวของโมเดลอย่าง
เริ่มที่อะไร 993ไหม
9 993
คลาสสิกยัง
9996 รุ่นแรกๆก็เริ่มเป็นคลาสสิกแล้ว
โอ
ตอน้นี้ 996 รุ่นแรกๆก็เริ่มถอยไปเริ่มแตะเข้าไปอยู่ในกลุ่มคลาสสิกพอได้แล้ว
ครับ
นะครับก็ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยอยากจะได้รายละเอียด แบบเปี้ยงๆเลยนะ AAS Auto Service โชว์รูมวิภาวดีรังสิตครับชั้นล่างขายรถปัจจุบันชั้นบนเป็นศูนย์รถคลาสสิกรถคลาสสิกก็มีรถมือสองก็มี
ครับ อือฮึ
รถใหม่ป้ายแดงก็มี
ครับ
นะแล้วก็ไปดูบางทียังนึกอะไรไม่ออกไปนั่งข้างล่างมุมที่ผมชอบเลย
อืม
ไปนั่ง config ดูก่อน
อืม
เปิดจอดูเฮ้ยเอาสีอะไรแล้วเขามีแบบชิ้นส่วนหัวเกียร์แผ่นหนังเบาะอะไรให้คุณสัมผัสดูด้วยนะ
อืม อืมโอ้ดีนะเดี๋ยวนี้ไปซื้อรถนี่เราสามารถ config ในรายละเอียดได้ทั้งคันเลยใช่ไหมอาจารย์
ที่สำคัญเลยคือมันดีตรงที่ปกติบางที่เนี่ย config เนี่ย เห็นแต่ในจอ
ครับ
แล้วก็จิ้ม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 แต่ที่
ครับ
AAS เนี่ยคุณ config เนี่ยอย่างที่ผมบอก พวงกุญแจยังจับ
อือฮึ
วัสดุของจริงเลย
อ๋อโอ้
มีสีตัวอย่างให้ดู เบาะเนี่ยมีจับวัสดุของจริงให้ดู
ฮะ
หัวเกียร์
เออ
หุ้มพวงมาลัย
อ่าฮะ
แม้กระทั่งพรมเนี่ยพรมวางเท้าในรถก็มี
ฮะ
sample ตัวอย่างเดี๋ยว คราวหน้า พาไปดูรถคันนี้ นะครับว่าทำมายังไงแล้วก็ ราคาประมาณคร่าวๆแบบว่าบางคนบอกเฮ้ยเห็นแล้วอยากได้ราคาน่าจะอยู่ที่สักเท่าไหร่
อือฮึ อือฮึ
นะครับแล้วก็ ความสำคัญคือเวลาไปเลือกดูรถพวกนี้ จะต้องดูตรงไหนเป็นพิเศษ
ใช่
รวมไปถึงถ้าอยากได้รถจริงๆรถศูนย์หรือว่าไม่รถศูนย์
อือฮึ
จะเลือกอย่างไงดีแล้วมีที่ซ่อมที่ไหนยังไงบ้างควรจะมีอะไรติดตัวไว้บ้างถ้าจะเลือกรถพวกนี้ติดตามคราวหน้าครับ
ครับผม
รวมเรื่องราวสาระแวดวงยานยนต์ รถใหม่ป้ายแดงและรถใช้แล้ว พร้อมเคล็ดลับวิธีการดูแลจากกูรูด้านยานยนต์ ติดตามข่าวสารที่น่าสนใจได้ทางเพจ Facebook นายหนวดแดง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ
All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อเหนือทุกความสำเร็จ คุณผู้ชมเคยคิดไหมครับว่าอยากขับรถที่มันคันใหญ่ นั่งสบาย แบบนั่งสบายจริงๆนะ แล้วก็มีความหรูหรามีระบบไฟฟ้า แต่ว่า ขับสนุกได้สมรรถนะสูง ซิ่งก็ได้ ถ้านึกไม่ออก วันนี้เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง เพราะวันนี้ผมอยู่กับ BMW X7 ครับ X7 M50d ในตระกูลรถ SUV ของ BMW เนี่ยเขาจะเรียกว่า X นะฮะ ก็จะมี X1 ที่เราคุ้นๆกันเนาะมี X1 X3 X4 X5 X6 และคันนี้ X7 นึกง่ายๆถ้าเป็น X4 X6 คือที่เป็นเลขคู่เนี่ย จะเป็นลักษณะที่เป็น SUV ที่ท้ายลาดเป็นแบบคูเป้ แต่ถ้าเป็น X3 X5 X7 เนี่ยเป็นเรียกว่าเป็น Full SUV คือลักษณะตัวเป็นเหลี่ยมๆนะครับ แต่ว่าไอ้เจ้าคันนี้ ผมรอมานานแล้ว เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย ทางต้องบอกว่าคู่แข่งโดยตรงคือ Mercedes-Benz เนี่ย เขามีตัวใหญ่ที่เรียกว่า GL รุ่นก่อนหน้านะเขาเรียก GL GL เนี่ยเป็น 7 ที่นั่ง เบาะนั่งด้านหลังเนี่ยเป็นแบบควบคุมด้วยไฟฟ้าเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า แต่ว่า BMW ไม่มีสุดแค่ X5 X6 สุดแค่นี้แหละ แต่พอ Mercedes-Benz เนี่ยเขาปรับ นะครับ ให้เข้าใจได้ง่าย ของเขาเนี่ยก็จะเป็น GLA GLB GLC GLE แล้วก็ตัวใหญ่คือ GL เดิมเนี่ยก็ถูกปรับให้มาเป็น GLS ผมก็รอเลยว่าเมื่อไหร่เนี่ย BMW จะมีรถแบบนี้ออกมา ปรากฏว่า BMW ก็ออก X7 คันนี้มาครับ X7 คันนี้เนี่ย จะพูดให้ถูกต้องตามลักษณะเก้าอี้นั่งคงต้องบอกว่าเป็นรถ 6 ที่นั่ง เพราะทุกที่นั่งนี่ปรับไฟฟ้าหมดนะครับ ผมบอกอย่างนี้นะ คู่หน้าคนขับกับคนโดยสารด้านหน้าไฟฟ้าแน่ ตอน2เนี่ยก็มี2เก้าอี้แยกออกจากกันด้วยนะครับซ้ายขวาก็ปรับไฟฟ้า ตอน3ก็มีอีก2ที่นั่งแต่มันต่อกัน ที่นับว่าเป็น2ที่นั่งว่าอะไรนับจากพนักพิงศีรษะ headrest เนี่ย แล้วก็เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าได้ เพราะฉะนั้นจะเข้าออกไปตอน3เนี่ย เลื่อนระบบไฟฟ้าตอน2กระดกอะไรคือทุกอย่างใช้ระบบไฟฟ้าหมดเลยอะ แต่ถ้าเอาแบบนั่งโดยสารไปด้วยกัน ก็น่าจะนั่งได้7เพราะว่าแถวสุดท้ายตอน3เนี่ย เขาเป็นเก้าอี้2ตัวติดกันตรงกลางก็คงจะนั่งได้ แต่ถ้าเกิดบอกว่าตรงแถว2เนี่ยนั่งได้แค่2คนแน่เพราะมีร่องกลางพื้นที่ตรงกลางเรียกว่าคนนั่งแถว2เนี่ย นั่งมีพักแขน นะฮะเท้าแขน ตัวของ X7 เนี่ย พูดถึงเรื่องสมรรถนะก่อน ถามว่าคันใหญ่ขนาดไหนเอาว่าลองเปรียบเทียบความยาวเนี่ยนะ ผมว่าพอๆกับเอาผาดเวลไฟอ่ะ เขาใหญ่จริง ไม่ได้เอาที่นั่งเข้ามาเบียดให้ได้นั่งได้เยอะนะ มันเป็นตัวรถที่กว้างออกไปคือนั่งแล้วมีพื้นที่วางเท้าได้ด้วยสะดวกสบายด้วย เพราะฉะนั้นพอใหญ่ๆน้ำหนักตัวเยอะๆอย่างนี้เนี่ย สมรรถนะหลายคนก็บอกว่าขับแล้วอืดขับเดี๋ยวไม่สนุกขับไม่ดี BMW ก็เลยใส่เครื่องยนต์ดีเซล 6 สูบ Twin Power Turbo ให้กับรถคันนี้ครับ โดยรถคันนี้ก็ทำแรงม้าได้ถึง 400 แรงม้า แรงบิดระดับ 700 ก็มากกว่า 700 นิวตันเมตร เพราะฉะนั้นทำให้ไอ้ยักษ์ใหญ่เนี่ยผมเรียกไอ้ยักษ์ใหญ่เลยแล้วกันไอ้ยักษ์ใหญ่เนี่ย วิ่ง0ถึง100เนี่ย 5.4 วินาทีครับ Top speed ที่เขาเคลมไว้เนี่ย250 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถามว่าพอไหมล่ะ บอกว่าพอเหลือเฟือ กดคันเร่งเถอะมันไปแน่นะครับ ยังไม่นับว่ามีระบบเกียร์อัตโนมัติ 8 speed เข้ามาช่วย มีระบบควบคุมโหมดการขับขี่โหมดสปอร์ตอย่างเงี้ยเข้ามาช่วย มันบอกได้เลยว่าเป็นรถที่นั่งสบายแล้วก็ขับสนุกแน่ๆ ความโดดเด่นอย่างอื่น ต้องบอกว่ามันมีหลายอย่างนะ แต่ที่ผมถูกใจแล้วก็ ถ้าเป็นด้านนอกต้องบอกว่าเป็นไฟหน้าชุดไฟหน้านะที่เหมือนลักษณะเขาเรียกของเขาว่า laser light คือมันดูคมชัดเวลาเฉพาะเวลาวิ่งตอนกลางคืนนี่เห็นสว่างเห็นทางเคลียร์นะครับไม่ต้องห่วง ถ้าไม่ชอบเรื่องของความธรรมดาแน่นอนคันนี้เป็น X7M ก็มีชุดแต่ง M Sport มาให้ด้วยล้อ Max ชุดแต่งอะไรต่างๆใส่มาครบ ถ้าเป็นในห้องโดยสารนี่ต้องบอกว่าชอบหัวเกียร์ที่เป็นลักษณะที่เป็นคริสตัลนะฮะแล้วก็มองลงไปนี่เห็นเลยเป็น X นะครับ ลักษณะของหัวเกียร์เนี่ยจะไม่เหมือนกับหัวเกียร์ปกติทั่วๆไปที่มักจะเป็นแบบสีทึมๆดำๆมืดๆอันนี้เป็นลักษณะที่เป็นคริสตัลสวยงามนะครับ แล้วก็ในส่วนของฟังก์ชันการใช้งานอื่นๆนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นระดับท็อปของ BMW ทั้งหมดละที่ใส่เข้ามาอยู่ในนี้ ผมกดคันเร่งให้ฟังเสียงสักนิดเห็นไหมเผลอแป๊บเดียวขึ้นความเร็วขึ้นไปถึง100ครับ นี่กดชุดทีเดียวเองนะ คือเป็นรถ SUV แบบ full size SUV ที่นั่งแบบสบายอะ่ะ แล้วผมว่า เฮ้ยสมรรถนะเกินตัวมากอล้าอลังมาก ต้องบอกอย่างนี้นะครับ ใครที่ไม่คุ้นเคย ใครที่อาจจะดูแคลนความเป็น SUV ขับ X7 คันนี้ต้องคิดใหม่นะครับ แล้วเนี่ยนั่งผมบอกเลย ขับไม่เครียดขับชิวๆเพราะอะไร ระบบช่วงล่างเป็นถุงลมครับนะปรับได้ด้วย ความสูงของรถก็มีปรับระดับจากตรงนี้ได้ จะปรับตัว Adaptive ตรงนี้ก็ปรับได้หมดรายละเอียดต่างๆ สามารถที่จะปรับเลือกปรับเอาได้เลยนะครับนั้นห้องโดยสารต้องบอกว่านั่งสบายมากนะผมต้องใช้คำว่ามากเลยแหละ หลายท่านที่บอกว่าเฮ้ยขับรถแบบนี้แล้วกระด้างความนุ่มนวลจะหายไปไม่ใช่นะครับ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็มีข้อต้องแลกมา เพราะว่าราคาของเจ้า X7 M50d คันนี้เนี่ยต้องบอกว่า สูงกว่า ตัว GLS อยู่ นิดหน่อย นะครับ เดี๋ยวไว้ผมลองขับ GLS ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวว่ากันคือเคยขับตั้งแต่ตอนเขาเป็น GL พอเป็น GLS ยังไม่เคย แต่ว่าได้ขับ X7 ก่อนก็ ในเรื่องของสมรรถนะในเรื่องของ feeling ของ X7 ถือว่า ตอบโจทย์น่าสนใจ ในแง่ของ ความหรูหรา ในแง่ของ ความต้องบอกว่าพิถีพิถันความประณีต ก็ถือว่า ทำได้ดี นะครับ ในแง่ของความสะดวกสบาย ก็ทำได้ดีเช่นเดียวกันสำหรับเจ้า X7 คันนี้ครับ มีเงิน 9 ล้านครับ อยากได้รถที่นั่งสบายแบบสบายจริงๆนะ ทั้งที่คนขับแถวแรกเลย คนขับคนนั่งด้านหน้า แถว 2 แล้วก็แถว 3 6 ที่นั่งต้องบอกก่อนว่าถ้าตรงสเปคเขาคือ 6 ที่นั่งนะครับ แล้วก็ได้ 400 แรงม้า ได้แรงบิด 720 นิวตัน ได้อัตราเร่ง 0 ถึง 105.4 วินาที ได้ความสวยงาม ได้ความหรูหรา ได้ฟังก์ชันทุกอย่างครบๆแบบนี้ ซื้อไปเลยครับ X7 M50D คันนี้ แต่ถ้าบอกว่าเฮ้ย ในราคาใกล้เคียงกัน อย่างที่ผมได้บอกไปแล้ว มี GLS อีกคันหนึ่งจากค่าย Mercedes-Benz เดี๋ยวไว้มีโอกาสลอง GLS อาจจะได้ ต้องบอกว่าตรงๆมากกว่านี้ เพราะราคาที่ต่างกันระดับ 150,000 บาทเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาสำหรับคนจะซื้อรถระดับนี้อยู่แล้วนะครับ แต่วันนี้ถามว่าลองขับแล้วชอบไหม ชอบ แต่ว่าปัญหาที่คุณจะต้องทำความเข้าใจกับมันก่อนเลยคือ Dimension ตัวรถ ไซส์ของตัวรถที่ใหญ่นะครับ เพราะนั้นเนี่ยการขับขี่ในเมืองอาจจะดูอึดอัด อาจจะดูต้องบอกว่ากะระยะต้องเผื่อไว้หน่อย แต่ถ้าเกิดว่าใช้งานไปแล้วคุ้นเคยหรือเดินทางออกต่างจังหวัด ผมเชื่อว่าคันนี้คือรถที่จะทำให้คุณมีความสุขที่สุดเลยครับ
รวมเรื่องราวสาระแวดวงยานยนต์ รถใหม่ป้ายแดงและรถใช้แล้ว พร้อมเคล็ดลับวิธีการดูแลจากกูรูด้านยานยนต์ ติดตามข่าวสารที่น่าสนใจได้ทางเพจ Facebook นายหนวดแดง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ
สนับสนุนโดยนิตยสารออโต้คาร์ไทยแลนด์ ครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บอกเลยอันนี้ผมเป็นพระเอกแน่นอน <laughs> ผมถามสาเหตุหน่อย เอาคันนี้มาคันนี้น่าจะเป็นครั้งที่สอง มันไม่ถูกโฉลกอะหรือยังไง หรือมันยังไง <laughs> ไม่มีคอมเมนต์ no comment ครับอันนี้เราอยู่กับเจ้า Triumph Rocket 3 GT นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เอากลับไปดู รีวิวอันเก่าก็ได้นะครับ ใน YouTube เราก็มีลงไว้นะครับ จะเป็นตัว Rocket 3R อันนั้นก็จะเป็นแบบ แนว Naked กว่านี้นะครับ อันนี้จะเป็น GT ก็ย่อมาจากว่า Grand Touring นะครับ เป็นแนวแบบว่าเท่ๆหน่อยนะครับ เครื่องยนต์ 3 สูบ 2,500 ซีซี ซึ่งถือว่าเป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่มี ซีซีเยอะสุดที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ production ที่แบบผลิตจริงใช่ไหม
เป็นมอไซค์ขนาดความจุเครื่องยนต์ของมอไซค์ production ที่มีขนาดความจุมากที่สุด
ที่
เครื่องยนต์ที่มีขายอยู่
ขายนะ
นะครับคือต้องบอกที่ขายนะ
เพราะฉะนั้น ไม่ใช่แบบเป็นคอนเซปต์
ไม่นับไอ้พวกคอนเซปต์อะไรพวกนี้ไม่นับ
นะก็ ใหญ่ใหญ่ ใหญ่จริงๆนะครับ แล้วก็เป็นรถที่ขี่สนุก นะครับ ระบบทุกอย่างเนี่ยมีให้พร้อมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมด ของเขาเนี่ยมันจะมีทั้งหมด4โหมดนะครับ จะเป็นโหมด Rider Rider เนี่ยคือสามารถปรับแต่ง เป็นในแนวของตัวเองไม่ว่าจะเป็น ABS เท่าไหร่ Traction Control เท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะเป็นโหมด Rain โหมด Road แล้วก็โหมดสปอร์ตนะครับ จะมี 4 โหมดให้เลือกก็ใครชอบแนวไหนอยากเป็นโหมดยังไงเนี่ย ก็ปรับตั้งได้ที่ประกับมือทางด้านซ้ายนะครับ <laughs> แล้วก็ มี Cruise Control ให้นะครับ คือระบบของเขาค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็จะมีเขาเรียกจอยสติ๊กนะครับไว้ปรับแต่งหน้าจอนะครับ เราสามารถตั้งค่าได้หลากหลายนะครับ รวมถึงมี hand grip ตัวนี้ ซึ่งหลายท่านว่าไอตัวอุ่นมือเนี่ย <laughs> โอ้โหนั่งรอเลยไอตัวอุ่นมือเนี่ย มันจะใช้ได้หรือเปล่า มันใช้ได้แต่เมื่อคุณขี่ลุยฝนหนักๆ แล้วอากาศมันจะเย็นแน่นอนอันนี้ได้ใช้นะครับ แล้วก็ในส่วนอื่นๆเนี่ย โช้คนะครับมันจะปรับต่อเมื่อเรา ตั้งโหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นโหมด rain โหมด road โหมดสปอร์ตหรือว่าโหมดไรเดอร์เนี่ยมันจะสามารถปรับช่วงล่างให้เหมาะสมตามที่ ปรับโหมดนั้นไว้นะครับเบรกเนี่ยอย่างใหญ่ครับของ Brembo นะครับทั้งหน้าทั้งหลังนะครับแล้วก็เขาตัวท่อนะครับมองข้างๆเนี่ยหน้านี้ฝั่งนี้3ฝั่งนี้3อาจจะหลายคนนึกว่า6สูบแต่จริงๆแล้วมันแค่3สูบนะครับ มีน้ำหนัก เยอะมากแล้วก็ ขี่สนุกไม่ว่าจะเป็นในเมืองนอกเมืองนะครับความเร็วที่เดินทางเนี่ยอยู่ประมาณไม่เกิน140เนี่ยผมว่ากำลังโอเคหน่อยมันไม่ดึงลมมากไม่กินลมมากแล้วก็ ไม่เหนื่อยมากนะครับแต่ว่า เป็นรถที่ขี่ สามารถเล่นโค้งได้มันมากนะครับไม่แตกต่างจากรถสปอร์ตเลยนะครับถึงแม้ท่านั่งเขาจะเป็นแนว GT Touring ก็ตามนะครับก็ ครั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทาง Triumph นะครับที่เอื้อเฟื้อรถ ให้เรามาอย่างนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะต้องเอามาบ่อยๆ <laughs> เขาคนนี้ คือ Triumph ทุกรุ่นนะครับเขามาได้หมดเพราะอาจจะด้วยรูปทรง เขาจะแบบแปลกๆหน่อยนะครับก็ใครสนใจครับไปลองดูได้ครับหรือว่าไปได้ที่งาน Motor Expo นะครับผม
Tiger ก็ได้
นะ
Tiger มั่งก็ได้
<laughs> อะ
Rocket ไม่ไหวใหญ่ไป
Rocket ไม่ไหวนะ
อ่ะ
มา
เอา
ว่า
มันจริงๆมันต้องบอกว่าต้องแล้วแต่
แล้วแต่
คือถ้าเห็นเนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่านี่คือเหตุผลว่าทำไมอ่ะถึงแนะนำอยู่เลยว่าต้องลองดูแล้วลองไปสัมผัสก่อนคือเอ้ยเห็นบางคนบอกให้ขี่ได้แต่ถ้าลองคล่อมแล้ว feeling มันไม่ใช่อย่าฝืนผมสารภาพเลยอย่างผมเนี่ย
ไม่ใช่
feeling ไม่ใช่พอไปปุ๊บเฮ้ยจะเลี้ยวโค้งจะ balance น้ำหนักยังไงไม่เลย
ไม่เลย
นั้นถ้าเห็นก็คืออย่างตอน Rocket 3R ผมก็ไม่ขี่
ไม่ขี่
นี่ตัว GT ผมก็ไม่ขี่ครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ทาง
ไม่ใช่ทาง
แล้วก็จะได้รู้ว่ามัน over เกินไปไม่เหมาะสำหรับตัวเรา
มานะ
นะแต่อย่างที่โจ๊กบอกก็คือว่าลองไปดูได้นะครับแล้วก็
ลองไปดูได้
Triumph ต้องบอกว่าผมลุกมาเพื่อจะบอกว่าเขามีโชว์รูมล่าสุด
ฮะ
ที่รังสิต
อ๋อของพี่เวียเหรอ
นะมีเปิดใหม่ Triumph ที่รังสิตด้วย
ครับ
นั้นก็จะเห็นว่า Triumph ก็มีการเปิดโชว์รูมนะครับแล้วก็ศูนย์บริการเพื่อรองรับผู้บริโภคอยู่แล้วแต่ว่าถ้าจะเอาชัวร์ๆแน่ๆ
อ่าฮะ
ใกล้บ้านผมเห็นเด่นเป็นสง่าเลยบนถนนวิภาวดีรังสิตนะของพี่ดอมนั่นแหละ
วิภาวดีรังสิต วิดอม
แวะเข้าไปได้นะครับมีให้ลองทุกรุ่นเหมือนกันนะครับอย่างวันนี้ขอบคุณโจ๊กมากครับ
ครับ ครับ ครับขอบคุณครับ
รวมเรื่องราวสาระแวดวงยานยนต์ รถใหม่ป้ายแดงและรถใช้แล้ว พร้อมเคล็ดลับวิธีการดูแลจากกูรูด้านยานยนต์ ติดตามข่าวสารที่น่าสนใจได้ทางเพจ Facebook นายหนวดแดง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ